ดูซิมีอะไรมา อุ้ย อุ้ย อะไรอะ อันนี้คืออะไรอะ ไม่ค่อยเข้าใจ มันมาใหม่อะ ใครรู้ก็ช่วยหน่อย ผมไม่ต้องการ ผมไม่ต้องการ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ อุ้ย นี่ไง ได้ละ นี่ ค่อยไปดูใน YouTube ก็ได้ว่าเขาทำกันยังไง ไม่แน่ก็ดาว TikTok นี่นะครับ ผมมี 46 อัน เฮ้ย ใครอยากซื้อ ผมมี 46 อัน รอจบอีเวนต์นี้ผมจะเปิด ทุกคนคิดว่าจะได้ตัวอะไรกัน เฮ้ย ได้เมล็ดอะไร ผมคิดว่าน่าจะได้ 0.5% หนึ่งอันเหมือนคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องมาดูก่อน อีเวนต์อะไรวะ ผมไม่เข้าใจ คืออะไร เออ ช่างมันเถอะ ไปละ อันนี้ อันนี้คืออะไรนะ เอ๊ะ ไม่กล้า อุ้ย มีของใหม่ กระดูกหมาเอาไว้ฟาดหัวเด็ก อุ้ย มีป้ายจราจร ไว้กันหมากัด อุ้ย น้ำพุเอามานี่ เอาเลย มานี่ชอบ อันนี้คืออะไร อ๋อ สัตว์เราจะติดสถานะ ใช่ไหม เหมือนที่เพื่อนบอก หรือเปล่าวะ นี่ อันเนี้ยน่าจะ เฮ้ย อันเนี้ยน่าจะหายากสุด ช่างมาเถอะ เราจะไม่คาดหวังอะไรมาก มา ลูกรักพ่อ นี่ใส่ไปเลย เอา เอา เฮ้ย แล้วที่ร้านขายไข่อยู่ไหนล่ะ เออ ขายไข่อยู่ไหน มีเปล่า กดไปมั่วเนี่ย อย่าถามผม ผมอ่านอังกฤษออกเปล่า อ่านไม่ออกครับ อุ้ย ดูอย่างนี้ก็ได้ อุ้ย ไอ้เหี้ย เออ ต้องเลเวล 50 บวกขึ้นก่อน เอ๊ะอันนั้นก็เอากลับไปวางไว้สวนเหมือนเดิมเถอะ เออปลาหมึกเสียใจด้วย ค่อยที่หลังก็แล้วกัน โอ้ย ตบฉันอยู่ข้างนอกมากเลย เดี๋ยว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  เอา อันนี้คือไงอะ ยังไม่เข้าใจตรงนั้นอะตรงนู้นอะเข้าใจแล้ว แต่เนี้ยยังไม่เข้าใจ อ่ะลองกดไปมั่วๆก่อนเถอะ คืออะไร ถาม ChatGPT เดี๋ยวจบ <laughs> อ่ะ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  อุ้ยพูดมาก เฮ้ยไข่มาใหม่ ไข่ มันสุ่มอย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เลยเหรอ อ๋อ หรือว่าต้องเอาสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่อันนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่นี่นี่เอาตัวนี้ ใช่ไหมใช่ไหม ก็ไม่ใช่ สรุปเอ้ยใครมาเข้าออกเข้าออก กวนตีนนั่นเนี่ยเราเนี่ย เดี๋ยวตบซี่โครงร่วงเลย อะไรวะไม่เข้าใจ ลืมไปแล้วกดตรงไหนวะ เอ๊ะอันสามปะวะ เออใช่ด้วย เดี๋ยวไปดูก่อนมีอะไรขาย ตอนแรกว่าจะแจกปลาหมึก แต่ว่าเปลี่ยนใจไม่แจกละ เก็บไว้ใช้ดีกว่า <laughs> ผมโลกครับ อู้หูอีฮิอู้หูอีฮิ แต่อาจจะแจกปลาดาวแทนก็ได้ ปลาดาวเลเวล max แต่ขอให้ครบผู้ติดตามครบ10ก่อนถึงผมจะแจก อย่าลืม ส่งชื่อมาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้มันจะ max ให้เมื่อไหร่เนี่ย เท่าที่จำได้ max 75เปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ครับ มีไข่อยู่ไหมวะ ไข่ไข่ ไข่เหลืองไม่เอา ต้องการไข่นี้อันนี้ไม่เอา เอ๊ะไม่มี มีของมาใหม่ ดูซิมีอะไรมาใหม่ เฮ้ย อันนี้คืออะไร มันน่าทำอะไรไม่ได้หรอก เป็นแค่ของตกแต่งเนี่ย เดี๋ยวขอตัวไปดูคลิปอีเวนต์ใหม่ก่อนทำอะไรได้
นะครับผม
มาเดี๋ยวดูมั้งนะ เดี๋ยวปอกสักนิดนึง อีเวนต์ตรงนั้นนะอีเวนต์ตรงนั้นอะ ต้องใช้สัตว์เลี้ยง เกิน
เวลาจาก
50 บวก ไม่แน่ก็อาจจะ 70 บวก อยู่ที่ดวงมั่งก็ไม่รู้
โอ้
พอใส่ไปปุ๊บ สัตว์เราก็จะติดสถานะตามนี่เลย เนี่ย ตามนี่เลย
ไม่รู้
ว่าจะได้สถานะอะไร แต่ก็ไม่รู้นะว่าทำอะไรได้ รู้แค่ว่าเอาใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไป แต่ต้องเลเวลเกิน 70 50อุ๊ยเกือบกิบชิบหายแล้วไม่เป็นไรหรอก นี่ แล้วก็มี ของคราฟมาใหม่ อันนี้ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ กระดูกหมาเอาฟาดหัวพ่อมึง แล้วก็มี พืชให้ครับคราฟใหม่ เฮ้ย พืชนี้น่าจะโกงอยู่ อันนี้ก็ต้นอะไร อันนี้อันแกะ กระดอก จะหาไข่ไงก่อน อีก quest นึง อันนี้รีบดูไปหน่อย จำได้แค่นิดเดียวว่าให้เอาสัตว์เลี้ยงมาใส่รวมกันให้ครบ 40 กิโล แต่ไม่รู้นะว่าต้องตัวเดียวกันไหม ถ้ารู้ๆก็คือต้องมาใส่รวมกันให้ครบ 70 กิโล แล้วก็ มันจะก่อสร้างอะไรสักอย่างรู้จักปัจจัยให้มันจะเอาฟาดหัวพวกมึงไง นั่นก็ลองเลยกันแล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วก็จะซูมหน้าจอ มีผลไม้มาใหม่ไหม ลองดูก่อน
ก็อะไรมีให้ไป
เฮ้ย มาใหม่จริง ผลอะไรวะ ผลวิกกี้วิกกี้วองก้า
ที่เก็บได้
เออ
ให้ไป
แต่ก่อนอัปเดตมันมีอะไรมาไหม ไม่ดูไม่ทัน มัวแต่
ไม่ปล่อยปีศาจ
ไม่ต้องรู้หรอก
หรือ
ว่าตกแกว่งคุกคุกแขวะคุกคุกแขวะแค่แครอทเฮ้ย แครอทมาอยู่นี่ไงอะ เผื่อมีผลไม้มาใหม่ ขายครับ เฮ้ย ผลไม้ใหม่ขายเฮียแล้ว สัตว์ อ่ะ ลองสัตว์นี้ไปก่อน เฮ้ย กดผิด ยาวเลยเดี๋ยวทีเนี้ย เฮ้ย เออ ต้องนับน้ำหนัก 40 กิโลขึ้น เออ หรือเปล่าวะ 40 กิโลขึ้นไป ไม่ใช่ 70 40 กิโลไม่มีนะ อ่ะ ใครจะมีให้มึงวะ 40 กิโล อ่ะ ลองนี่สิ ได้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้เปล่า กดไปมั่วๆ เถอะ ก็ได้เองเนี่ย เฮ้ย โอ๊ย ค่อยเถอะ พรุ่งนี้ตอนเช้า เพราะว่ามันยังไม่มีใครลงคลิปอะไรดีๆ เลย มีแต่สปอย และสปอยบางอันก็ผิด ค่อยตื่นเช้ามาพรุ่งนี้ค่อยมาดูก็แล้วกัน ว้าว กิมิโก ปุ่งเกะ ปุ่งกะ เออ ลืมไปเลย ใส่ไปแล้ว ปุ่ง ปุ่งเกะ ปุ่งตวง สกีบีดี อกหักรักซิกมา อันนี้คืออะไรวะ ปาดน้ำตา จับปูมันไป อ๋อ ทำได้เยอะขึ้นเปล่า ส่วนมากผมจะไม่ได้อ่าน รู้ไหมทำไมผมถึงทำได้ ได้มูล ได้มาหนึ่งอันด้วย แล้วปลูกไปแล้ว เดี๋ยวทายดู นี่ อุ๊ย ติดต้นถั่วเหี้ยนี่ กูลบทิ้งแม่ง นี่ อยู่นี่ ลืมไปแล้วจะพูดอะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ เออ ใช่ ผมใช้ ChatGPT แปลจบ เอาสั้นๆ เลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมแค่มาดูว่ามีอะไร แล้วก็ลองมาเทสระบบเสียงใหม่ ที่ผมได้ไปแก้ไขมา เพราะคลิปก่อนๆ ไม่มีเสียงเลย บาย